วันนี้พี่ก็ ไม่รู้เป็นยังไง กินยาผิดเพไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง อ่า วันนี้มาว่าด้วยเรื่อง โรคจิต ชวนทะเลาะนะพี่น้อง ย้อนไปเมื่อวานนี้ ตอนนี้พี่ คอยรถสายสามเก้า สายสามสี่สายยี่สิบเก้า อยู่ที่หัวลำโพง และเสร็จแล้วก็มี รถเมล์สายเจ็ด ผ่านไปหลายคัน และมันก็มาสะดุดอยู่คันหนึ่ง แล้วทีนี้ พี่ก็เห็น คนหนึ่ง เอ๊ะมันน่าคุ้นคุ้นเปล่า ไม่ยอม สวมหน้ากากอนามัย จะไปไปขึ้นรถ พนักงานเขาก็ไม่ให้ขึ้น สงสัย น่าจะมีเรื่อง มาหลายคันแล้ว คือพนักงานเนี่ย จะจำผู้โดยสารได้ก็ต่อเมื่อ ผู้โดยสารคนนั้น ทำสิ่งที่ผิดระเบียบ ประมาณนี้ จากนั้นแล้ว เมื่อวันจันทร์ ที่เจอนั่งอยู่บนรถ เขาก็ชวน ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง อันนี้อีกคนหนึ่งนะพี่น้อง ก็คือเขาก็ไกล่เกลี่ย พยายามที่จะ ให้คุยกันให้ได้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าพี่รู้ว่า เขาเป็นคนที่ ชอบพูดคำหยาบ และยิ่งจะ เขาพูดคำหยาบด้วยเขาก็จะยิ่งสนุก พี่ก็จะปรับโทนเป็นการพูดไพเราะไปเลย และประเดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่น้องเขาก็หยุดไปเอง ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น โรคจิตเนี่ย มีอยู่หลายลักษณะ ก็เขาเรียกว่า มาตามท้องถนนเนี่ย เดี๋ยวก็เห็นอันนู้น เห็นอันนี้ ก็แปลก คือพูดพูดง่ายๆว่าใช้คำว่าแปลก บางคนก็อาการหนัก บางคนก็อาการเบา ประมาณนี้ ฉะนั้นแล้ว โรคจิตแบบนี้ ก็จำเป็นต้องรักษาเหมือนกัน แต่ว่าต้องค่อยๆรักษาค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไป ประมาณนี้นะพี่น้อง อ่าวันนี้ ที่ขอบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ